แล้วยังไม่เทพื้นเลย พื้นไม้สูงเตี้ยเลย ที่บ้านมันทรุดลง
สาม
อร่อยน่ากินรสชาติใช้ได้
ยังไม่ทันกินเลยบอกอร่อย
เอออร่อย
อ๋อกินไปชิ้นหนึ่งแล้ว
กินไปชิ้นนึงแล้วเนี่ยกินเนี่ยชิ้นที่สามแล้วเนี่ยอร่อย
อร่อยอ่ะ
โอเคใช้ได้รสชาติใช้ได้ฝีมือ
โอเค อันนี้สองชั้นนะครับผม เดี๋ยวลองให้เขาชิมดูครับ สูตร พีเคตาคำเอาไป สองชั้นสองชั้น
สองชั้น
เป็นไงมั่งลองชิมดูก่อน
อืม
ใช้ได้
กรอบนอกนุ่มในใช้ได้
เอ้า
โอ้โห สาม
อร่อยน่ากินรสชาติใช้ได้
ยังไม่ทันกินเลยบอกอร่อย
เอออร่อย
อ๋อกินไปชิ้นหนึ่งแล้ว
กินไปชิ้นนึงแล้วเนี่ยกินเนี่ยชิ้นที่สามแล้วเนี่ยอร่อย
อร่อยอ่ะ
โอเคใช้ได้รสชาติใช้ได้ฝีมือ
โอเค อันนี้สองชั้นนะครับผม เดี๋ยวลองให้เขาชิมดูครับ สูตร พีเคตาคำเอาไป สองชั้นสองชั้น
สองชั้น
เป็นไงมั่งลองชิมดูก่อน
อืม
ใช้ได้
กรอบนอกนุ่มในใช้ได้
เอ้า
โอ้โห